เออหลุดหลุดเลยงวดหนึ่งเมื่อกี้นี่ล่ะ
อันนี้เป็นเลขลับคุณยายใช่ไหม
จ้า
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
อื
<coughs> หนึ่งรับคุณยาย
ม ก็ไม่ยอมแพ้ ปล่อยต่อ
มายังแพ้ ปล่อยต่อ
อืมจะปล่อยไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จนกว่ามันจะกลับมาแม่นอีก
อืมจนกว่าจะ
แต่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะห้างวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ
เดิน หลุดหนึ่งงวด
หมุดรถเมื่อกี้ใช่ไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดใช่ไหมแม่
อืม เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดละให้เด็ก
<laughs> โอ้ เอาเป็นยังไงขอเล่าให้ฟังหน่อยฝันเหรอแม่ฝันว่ายังไงครับผมเล่าให้ฟังหน่อยแม่
วัน ฝันว่า <coughs> แม่ขี่มอไซค์มา มอไซค์
บ่ใช่ฟังติ
หึ
ขึ้นรถมา <coughs> แล้วไป
เอาพูดภาษาบ้านเราก็ได้แม่
เอาภาษามาเราบันเรานี่แหละ <coughs> ขึ้นรถมาแต่เนี่ย
เออ เออ
บัดนี้ก็เลยฝันฝันว่าขึ้นรถมาบัดนี้มอเตอร์ไซค์ก็เลย เป็นหยังบุนี่มันก็เลยพังมันไปบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดมันสิเมื่อได้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ครับ
บัดนี้ก็เลยจูงจูงมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะจูงไป
อันนี้ฝันใช่ไหมนี่
ฝันนี่นี่
เออเออเออ
ฝัน <laughs> ฝันฝันขึ้นมาว่านี่ล่ะ
ครับ
<coughs> จูงไปฮะนี่บัดนี้จูงไปก็ไปพ้อ เด็กน้อยเขาเลยถามว่าอันเป็นหยังยายมอไซค์เป็นหยังโอ้ยมอไซค์ขี่บ่ได้โซ่มันขาด บัดนี้โซ่มันขาด
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์ของแม่มันก็บ่มีทะเบียนบ่มีหยัง
ครับ
บ่มีทะเบียนบ่มีหยังจักอย่างแม่ก็เลย
ทะเบียนหลุดหาย
ทะเบียนรถหายบ่มีทะเบียน
อื ม
<coughs> บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ๊ะฝันจั่งซี้มันสิเป็นหยังก็เลยว่าจั่งซี้ แม่ก็เลยว่า ฝันจั่งซี้ก็มาก็สิมาตีใส่เลขตั่ว มอไซค์นี่ก็สิเป็นสองล่ะ เป็นสอง แล้วก็สองล้อก็สิเป็นศูนย์นั่นตั่วแม่ก็เลยมาตีใส่
สองศูนย์
สองศูนย์ซั้นเดะ
อืม ก็เลยเป็น
แต่ว่า
ตื่นขึ้น
เลข
เป็นเลข
มาฟังอีหลีจั่งซี้
ครับ
บัดนี้แม่ขี่ไปอีหลีบัดนี้
เออ
ยามมื้อแลง มื้อแลงขี่ไปแม่สิเข้ามาแต่บ้าน
รถพังจริง
รถพังหั้นนี่พังอยู่หน้าวัดเลย
ๆเออ
โซ่ขาดคือกัน ก็ได้จูงไปหั้นนี่จูงไปอีหลีแหม
ครับ
เมื่อวานนี่จูงไปอีหลี
แม่ก็เลย
อ้าวคือฝันแม่นแท้
แม่ก็เลยตีเป็นสองศูนย์ตัวนี้ละ
สองศูนย์ตัวนี้ล่ะอ้อ
มั่นใจตัวนี้ละ
มั่นใจตัวนี้ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าอยากเอาเลขสามตัวอยากเอาเก้าใส่
อืมเป็นเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ครับ
แต่ความฝันมันมันอ้าวคือฝันแม่นแท้ฝันว่านี่นะมันเป็นอีหลี
อืม
อืมตื่นมาแล้วฟังอีหลี
ซั่นเดะ เออตื่นมาเนี่ยมื้อแลงไปว่าไปเอาบุญไหม
อืม เออ
ไปเอาบุญ <laughs> ไปเอาบุญมอไซค์ไปพังขี่ไปดีๆก็ไปพัง
เออ ก็คือว่าฝันเป็นจริงละไปเนาะแม่เนาะ
ฝันเป็นจริงเลยนะฝันเป็นจริงฝันอีหลี
อืมครับ ก็วันนี้มีทั้งความฝันมีทั้งสูตรมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
เออมีทั้งความฝันมีทั้งสูตร
ครับ
นั่นแหละ
แล้วที่มันพีคกว่านั้นที่แม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เป็นยังไงงูเข้าบ้านเหรอแม่
งูเข้าบ้านเป็นงูสิง
งูงูอะไรแม่เข้าบ้านน่ะ
งู งูสิงแหมงูสิงใหญ่แหมเกือบทอแขนนี่ล่ะ
ปาดงูเข้าบ้านเหรอครับ
งูเข้าบ้าน
อันนี้ฝันหรือว่าเรื่องจริงอันนี้
อีหลีอีหลีอันนี้
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
มันเคยเข้ามาก่อนไหมแม่
มันเคย มันเคยเข้าตอนที่เลขล่างมันออกตอนสามหนึ่งนู่นน่ะมันเข้า
โอ้
มันสองงวดแล้วเนาะนี่มันเข้ามาอีก
เข้ามาอีก
เข้ามาอีก
บ้านเลขที่เท่าไหร่แม่
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสาม
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามนะ เอฟ ซี นะ
อืมบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามแม่ก็ว่าเอ๊ะถ้ามัน
ครับ อืม อะไรนะ
ถ้ามันไม่หนึ่งหนึ่งสาม
เอาพูดภาษาบ้านเราก็ได้แม่
หนึ่งหนึ่งสามเลขน่ะ
เออ
บัดนี้ถามมันบ่นั่นแม่ว่ามันสิออกสามหนึ่ง
ครับ
เราซื้อสามหนึ่งหนึ่งสามนำแล้วก็หนึ่งหนึ่งพร้อมหนึ่งหนึ่งสามไว้เลขที่บ้านน่ะ
อืม เลขที่บ้านหนึ่งหนึ่งสาม
อืมงูเข้าตัวใหญ่แต่ว่าบ่บ่ได้ขาได้หยังไล่ออกไปซื่อ
ครับ
เข้าในห้องน้ำเข้าในห้องน้ำนี่แถวนี้ว่าสิว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
ครับ
ตอนนั้นมันเข้าในครัววันนี้เข้าในห้องน้ำ
โอ้ระวังมันกัดด้วยนะ
บ่มันเป็นงูสิง
โอ้
งูบ่ให้กัดคนดอกงูสิงน่ะ
ครับ แม่ก็เลยตีเป็นตัวไหนนะแม่
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม มันไม่มีในนี้เลยแม่
อ้าวบ่มีก็มีฝันแหมโอ้บ่มี
มีแต่หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสามบ่
ครับที่แม่ให้จดมันมีแต่หนึ่งสามสาม
สาม
เนี่ยสามสามหนึ่งเนี่ย
สามสามหนึ่งนั่นล่ะ
แล้วแล้วหนึ่งหนึ่งสามเอาลงด้วยไหม
หนึ่งหนึ่งสาม
ครับ
เอาเอาลงก็ได้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสาม
จะเขียนตรงไหนแล้วมันเต็มหน้ากระดาษแล้วแม่
ก็ไม่มีสามหนึ่งก็ไม่ต้องลงก็ได้มันมีสามหนึ่งอยู่ไม่ต้องลงก็ได้
ถ้ามันออกหนึ่งหนึ่งแล้วที่นี่
มันก็เรื่องของมันแล้ว
ครับ เอาไม่ต้องลงก็ได้เนาะแม่เนาะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงมันหลายตัว
มันมีสามหนึ่งอยู่เนาะ
อืม
ไม่มีที่เขียนแล้ว
บ่มีมาเขียนแล้ว
เออ วันนี้จะรวมทั้งสูตร รวมทั้งความฝันนะแม่เนาะ
เออ
ตามลัทธิแล้ว สูตรกับฝันอันไหนแม่นกว่ากันแม่
สูตรกับฝัน
ครับผม ที่ที่
ฝันงวดที่แล้วนะฝันดิฝันเห็นบ้านอาบ้านเลขที่แกเจ็ดเจ็ดงวดที่แล้วเนี่ยฝันแม่นอยู่
ที่เคย แต่ไม่ได้ปล่อย
ไม่ปล่อยมันหลายตัวเลยไม่ปล่อย
อืม มันก็หลายแล้วเนาะสูตรมันก็หลายตัวนะแม่เนาะ
อืม นั่นแหละเออทุกทีเลขสูตรมันจะเข้างวดที่แล้วมันออกเจ็ดเจ็ดเนี่ย
มันมาเข้าความฝัน
มันมาก็ความฝัน
อืม ครับเนาะยกให้ดูหน่อยแม่
แล้ว มันก็ฝันแม่นอยู่
ส่วนมากเลขแม่นี่เป็นบนหรือเป็นล่างครับ เอฟ ซี จะได้กระชับลงนะฮะตามสูตรนะครับผม
ส่วนมากมันจะขึ้นบน
ส่วนมากเลขแม่จะเป็นบน
อืม
กลับด้วยไหมแม่
กลับด้วย
เอา เอฟ ซี เน้นในวงกลมนะครับผมถ้ามันหลายหางขนาดนี้ถ้ากลับด้วยมันก็เยอะเนาะ
เราต้องอืม อืม
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา
อืมไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม
อืม
ดูเพื่อความบันเทิงเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าบนอย่างเดียวมันก็ไม่หลายหางนะ
อืม
ครับ
ถ้าเอาล่างก็เอาแล้วแต่
ครับ
มันก็ล่างบนอยู่แล้วล่ะ
อืมเอาแคปไว้นะครับผมแนวทางของแม่รัฐห้างวดหลุดหนึ่งงวด
จ้ะ
นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะหลังจากที่แม่โชว์ตัวเลขไปแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ได้ความฝันมาแล้วก็ได้แนวทางมาสูตรของคุณยายนี่ก็คือห้างวด
ห้างวด
ห้างวดหลุดงวดหนึ่ง
หลุดงวดหนึ่ง
ครับ
<coughs> หลุดงวดหนึ่ง
อืมก็แม่ก็อยากมาแบ่งปันนะแม่เนาะ
อืมอยากแบ่งปัน
ครับผมเอาสูตรของคุณยายนี่ก็ยังเก็บไว้รักษาไว้เหมือนเดิม
เก็บไว้ รักษาไว้ยังเก่า
ครับ สถิติสถิติของคุณยายสูตรนี้เนาะขออนุญาตถามย้อนหลังเนาะ
อืม
สถิติสูตรของคุณยายเนี่ยเดินดีไหมแม่เข้ากี่งวดติดครับผมส่วนมาก
เข้ามาทุกงวดที่ออกงวดที่แล้วเนี่ย ที่ออกงวดที่แล้วเนี่ย
เข้ามาทุกงวดเพิ่งหลุดงวดที่แล้ว
ทุกงวดเออเข้ามาทุกงวดเออเพิ่งหลุดเนี่ย
ครับอืมแต่ก็ลองพิจารณาดูนะ เอฟ ซี นะ
จ้ะ
เผื่องวดนี้มันอาจจะเดินดีเหมือน
งวด
สี่ห้างวดที่ผ่านมานะครับหลุดก็ว่าหลุดนะแม่เนาะ
เดี๋ยวงวดที่ผ่านมา จ้ะ
เอาเป็นธรรมดาครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
อืม
แต่ตัวที่แม่ชอบพิเศษเน้นพิเศษนี่ตัวไหนครับคุณแม่
พิเศษนี่อ่ะเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ในในนี้มันสองศูนย์สองเก้าศูนย์
อันแหละกลับเอา
อืมกลับเอาในนี้เนาะ
กลับเอากลับเอาในนี้เนี่ยที่ที่ชอบนี่แหละตัวนี้แหละ
ส่วน ส่วนมากจะเป็นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับผมอ่ะขอบคุณแม่รัฐครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะ